สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่
สวัสดีครับ พบกันนะครับ วันนี้จะพาไป เก็บไข่เป็ดกันครับผม
นะครับ
อยู่แบบพอเพียงครับ
นี่ครับ วิธีบ้านๆ เลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่ครับไม่ต้องจะได้ไม่ต้องซื้อกินครับนี่ อันนี้ครับเพราะว่าไข่เป็ดมันหายไปไหนครับ โอ้โหสวัสดีกล้องหน่อย <laughs> นี่ครับโกลเด้นนี่ครับมาดู
ลองดู
ไข่เป็ดว่าไข่เป็ดเป็ดมันไม่ไข่ครับมันหายไปไหนครับ
หาทุกวัน
ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ทางนู้นครับ
เก็บได้วันละ2 ใบ2 ใบ
ก็ว่าครับเก็บได้วันละ 2-3 ใบ มันหายไปไหนหมดไข่เป็ด นี่ครับ มันมาแอบซุกอยู่ตรงนี้ครับ
ลองตกน้ำ
โดนแตนดอดมั้ง
ฝั่งนี้จ่อยเดินของฝั่งนี้ก็เห็น
ดูสิครับ
โอ้นี่
ว่าเป็ด
ทีแรกว่าเป็ดมันไข่อยู่2 ใบครับ
ไม่ไข่
นี่เห็นได้ครับมันแอบไข่อยู่ในนี้ครับนี่
ดู ไม่ได้ดูกัน
โอ้
นี่ครับ 2 4 6
ไข่สวยๆมีไข่ฟองเล็กด้วย
8 10 2 14ว่าแล้วไปไหนหมด 6
16
18 20ใบเล็กไข่หนังครับ
ไข่หนังคือ
ไข่เดียว
ไข่ลมไหม เหมือนกัน นี่ครับเราฟังนี้อีก3 ฟองครับนี่ เป็ด6 ตัวครับ นี่ครับดู
เก็บทุกวันวันละ2 ใบเอง นู่นเป็ด
นู่นครับเป็ดอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูไก่ไข่ครับ
สามใบนี่เก็บยังอ่ะ
เดี๋ยวละ
เขาเหลือไว้ใบ
เอาใบเล็กเหลือ
ปึ๊บ
ไว้ในรังมัน
นี่
ฝั่งนู้นอีกสามใบ
ไข่เป็ดอะนะ นี่ครับไข่ทั่วจริงๆครับ นี่ ฝั่งนี้อีก3 ฟองนู่นไก่ไข่อยู่ในนู่นครับ ไก่ไข่ก็เก็บทุกวันครับ วันละ 5-6 ฟองครับไข่ไก่ อันนี้เหลือให้เขาฟองนึงครับไว้ให้เขาไข่
ในช่องนั้นมีไหม
นี่ ช่องนี้ ไม่มีไปครับไปดูไข่ไก่ นี่ครับ ไก่ไข่อันนี้มะม่วงอะไรพ่อ
มันขุนสี
อันนี้ม่วงมันขุนสี่ครับดู ดกครับแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับ
น่าจะติดอยู่
ตกช่อเยอะครับแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับนี่ นี่ครับอันนี้เราเป็ดแต่ไม่ได้ขังครับ ปล่อยเลย ดูไข่ไก่ เอ้าไก่เหลือกี่ตัวเนี่ย
ไก่เหลือแปด
เดินหายไปตัวนึง
ไก่เหลือ8 ตัวครับ
ไม่รู้เดินไปไหนหายเลย
มัน
ระวังมันออกนะ
อุ้ยไข่ไก่อันนี้ไม่ได้เก็บกี่วันนะ2 วัน
เมื่อวานแม่ก็เก็บ
อ้าวแล้วมันเยอะเนี่ย
เมื่อวานแม่เก็บไปแค่4 ใบ
อ๋อเมื่อวานเก็บไป4 ใบ นี่ครับไข่ไก่
ก็เหลือใบเหลือ
กี่ฟองวะ2 4 6 8 10 12 12 ฟองครับ เมื่อวานแม่เก็บไป4ก็แสดงว่าไข่ครบครับ ไข่ครบทุกตัวครับ มี8 ตัว2 วันก็เมื่อวานเก็บไป4ก็เป็น16ก็โอเคครับไข่ครบทุกตัว นี่ นะครับเหมือนเดิมครับเหลือเขาฟองหนึ่ง
โอ้
ล้นครับโอ้โห
เอาตะกร้านี่ไป
หนักเกินครับหนักเกินครับเดี๋ยวเอาตะกร้าใหม่ก่อน
ตังมาหาย่ามา
นี่อ๋ออุ้มมาเลย นี่ครับคลิปสั้นๆครับคลิปนี้มาดูวิถีบ้านๆครับ พอครับปิดคลิปหน่อยครับ
โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
นะครับ